เกิดของความมืด
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะฮะมี ข่าวดีนะท่านผู้ชมก่อนเข้านอนนะฮะ ในกระแด ในกับแด นะ ก็มีพัสดุนะฮะสองกล่องนะส่งมาถึงในกับแด้นะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
นี่นะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะท่านผู้ชมในกับแดอันนี้ก็เหมือนกัน
นี่นี่ ตรงนั้นก็มีเหรอตา
ในกับแด ใช่
มีสองอัน
ก็มีสองลังนะท่านผู้ชม นะ อ่าเดี๋ยวเรามา แกะลุ้นกันนะฮะว่าของด้านในนี้มันคืออะไรบ้าง มีกล่องใหญ่แล้วก็กล่องเล็กนะฮะ มา เดี๋ยว เราแกะ กล่องเล็กก่อนเลย อืมคัตเตอร์รู้สึกว่าหายไปสามอันแล้ว
อ้าวจะไปไว้ไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยมันหายไปเรื่อยๆเลย
มันไม่ใช่หรอกตาไม่รู้จะเก็บมันก็หายแหละเนาะ
โชคดีที่ค่อยซื้อไว้เยอะอยู่ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะฮะ
อ่า
ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะท่านผู้ชม
อืม
อะไรเอ่ยอยู่ข้างใน อืมอันนี้กล่องตัวนี้เป็นกล่องแบบ ออกแนวหยับยาวๆ
เรารู้แล้วว่าอะไร
โอ้โหเพียบเลยทุกท่าน
อะไรล่ะตา
กันกระแทก โอ้กันกระแทกโอ้โห โอ้อะถือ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 
โอ้ยน้องเว้ย
กันกระแทก โอ้โหกันกระแทกเพียบเลย อือหือ โอ้โหโอ้โห โอ้
ตาขนมตุปุติปิเหรอ
อือหือ
ตาดูหน่อยดิ
อ่ะเอาไป
โอ้ย ให้แต่อันนี้พอ ให้แต่ขยะข้างในนะ
โอ้โห มันเป็นปิ๊บเล็กนะท่านผู้ชม เป็นขนมปิ๊บเล็ก อันนี้ไม่รู้ว่ารสอะไรนี่เดี๋ยวแกะดูก่อนตอนนี้ยังไม่เห็นนะฮะ
ทำขยะล้าง เพราะว่าเราไม่มีขยะ
อืม
ตานี่อะไรเหรอ ขนมตุปุติปิละตานี่น่ะ
เหมือนขนมตอนเด็กๆที่เราเคยกินไง
โอ้เคยกินที่ไหนตอนเด็กไม่เคยได้กินขนมหรอก
ขนมอันนี้เคยจำได้อยู่ตอนเด็ก
ไม่มีตังค์ซื้อ
ๆ
เอาตังค์ที่ไหนซื้อขนม
เคย
ไปรับจ้างแต่ก่อนนี่วันละห้าสิบบาทก็ไว้ไปโรงเรียน
เอามานี่สิตอนนั้นเดี๋ยวจะชิมจะชิม
เอายังไม่เปิดอันนี้เลย
โอ้
ไหนขอดูหน่อยดิตา
อันนี้ นี่ มันสีมัน มันยังไม่เคยเห็นสีแบบนี้เลย ไม่รู้เขาเรียกรสอะไรอ่ะ
ตาเปิดเปิดอันนี้ก่อนค่อยชิมทีเดียว
อ่ะโอเค เจ้าไปหาอันที่เปิดมาไป
เจ้าไว้ไหนที่เปิดเจ้าก็ทำหายหมดแล้ว
ไม่รู้ดิ หามีดก็ได้ไปเอามีดมา
ตาเราขอดูก่อน
หันมาให้ เอฟ ซี ดูหน่อย นะสองลังนะท่านผู้ชมเป็นลังเล็กนะฮะ ต่อไปเราก็จะแกะลังใหญ่ นะฮะ
ไป
โอ้โห
ไป ไปกวาด เจ้าไว้นะเจ้าโอ้เหนื่อยมากเลยตา เจ้ารู้รู้ที่รู้ทาง
โอ้โห ลังใหญ่ น่าจะ คุ้นเคยกันดีนะ ลังใหญ่ๆแบบนี้ น่าจะเป็นปิ๊บใหญ่ โอ้ย โอ้โห โอ้โห ปิ๊บใหญ่ รสอะไรนี่ โอ้ยังดูไม่ได้ ห่อไว้ดีมากเลย
ตาเอาอันนี้ได้ไหม ตา
ฮะ มันไม่มีอะไรงัดเลยดิ
เอามันก็ดึงเอาดิก็เดี๋ยวเราจะทำให้เธอดู ไอ้ที่งัดเธอน่ะหายอีกแล้วนะเธอไปไว้ไหน
โอ้โห ทุกท่าน
ทำเบาๆนะมันเป็นแก้วนะมันแตกได้นะ
ซีลมาดีมาก
ถ้า ถ้าทำไม่ดีน่ะ บอกไว้เลย
อือหือ
ทำไมหอมมากเลยตา
ไม่รู้ไอ้อันนี้น้ำรสเป็นไส้อะไรเนี่ย อือหือ
ตาเธอทำดีๆมันเป็นแก้วเราจะบอกเธอให้รู้
อืม อือหือ อืม
ทำไมมาคัตเตอร์กรีดนะ
อืม อืมจับตูดมันหน่อย
ไม่ได้
อืม
โอ้ แต่ไอ้นี่ ดูทำดีๆเดี๋ยวมันบาดมือทำน่ะ
อืม อืม
นี่เอาคัตเตอร์กรีดเลย
เดี๋ยว เอาคัตเตอร์กรีดข้างๆนะท่านผู้ชม เพื่อดูว่าขนมเนี่ยมันรสชาติอะไร
เรารู้แล้ว นี่เราเห็น นี่
โอ้โห อ่า
ให้เราดูหน่อยดี
อ่า โอ้อะ
โอ้ยเอาแต่ขยะให้ค่อยไปไงนี่
มันคือ คุกกี้เผือก
ไหนดูก่อนเราอยากด
นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่
ู
คุกกี้เผือก
อืม เห็นไหมนี่ขนาดเขาซีลขนาดนี้มันยังมันยังบุ๋มเลยนี่เห็นไหม แต่ก็ทำดีนะนี่น่ะ
คุกกี้นะ เดี๋ยวเราจะมา แกะกันนะท่านผู้ชม
เอานี่ดึงเอา ค่อยๆดึงดิ
มัน
เราทำได้เลยตา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแกะชิมก่อน อ่า โอ้ มีปี๊บใหญ่ปี๊บเล็กนะฮะ
ดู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 เราทำเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นี่ อ่ะ อืม
เราว่ามันง่ายๆเองนะแต่เธอทำให้มันยากมากเลย
อืม โอเคนะเดี๋ยวเราทดลองชิมอันนี้ก่อนนะฮะ ขอบพระคุณมากๆนะฮะเดี๋ยวชิมก่อน อันนี้น่าจะอร่อยนะ อู้มันหอมมากเลยอ่ะ อันนี้หอมหอมมากเลย อืมหอมมากเลย
จ้า อันนี้ก็อร่อย
เจ้าลองชิมดู
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
อือหือ หอมไส้เผือก อืม
ตาหอมแบบสดชื่นอ่ะ
อ่ะอ่ะ ไปทางโน้น ชิมก่อน
อืมมันติดเลย
อืม
หอมแบบสดชื่น
กลิ่นเหมือนอ่าซอส
กาแฟนะ
นี่กลิ่นเหมือนแบบไอ้ซอสดำอ่ะ
มาดูดิ โกโก้
เนอะ มันรสอะไร
นี่นี่นี่ อ่านดู
สเต็กลาเต้ อ๋อกาแฟรสลาเต้
อืมอร่อยนะ เป็นกาแฟ ให้เราชิมดูยัง
อืม อืม
ขอบคุณค่ะเฮ้ยเรายัง
เอา อ่ะอ่ะกิน
ตลอดเลยไม่เคยได้กินเลย
รสลาเต้ โอ้โหอันนี้แบบ น่าอร่อยนะท่านผู้ชมเหมือนตอนเด็กๆเด็กเด็กกิน
ให้กินอันเดียวอันนี้ก็ให้กินอันเดียวเมื่อกี้
อือหือ อืม ไม่มีหลายรสเลย
อันนี้รสกาแฟ
อืมอืม
หอมกาแฟคั่ว
จะนอนหลับหรือเปล่ากินเมื่อกี้
โอ้ยอย่าพูดเลยดีกว่านอนไม่หลับน่ะ เลิกพูดเถอะ
อืมอร่อย
อ่ะตาไปดูก็อยากกินนะ
อืม
เดี๋ยวดิปิดดีๆทานไม่ปิดไม่ดีมันไม่กรอบ
อืม อ่า
ตาอันนี้ก็อร่อย
กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ อ่าเราก็จะ เอาขนมอันนี้ นะ ให้ทุกคนได้กินนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีมงานแล้วก็ เอ่อทุกคนนะไม่ใช่เราเอาไว้ที่บ้านผมนะจะเอาทีมงานกินด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆนะฮะขอให้ท่านมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม สาธุ นะ แม่นะทุกท่าน
ตาอยากกินอยากกินที่แบบว่าที่ข้างบนเป็นมะม่วงหิมพานต์อ่ะ ตาเราเคยได้ไหม ตา เคยมีไหม
มีอยู่ มันมันหมดแล้ว
ที่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ค่อยยังไม่เคยกินเลยอย่ามั่ว
อ่ะก็ขนมนี้นะถึงแม้นะทางผู้ใหญ่ใจดีท่านจะส่งมาให้เป็นชื่อนายกับแดแต่ว่า เราจะห่อไปที่หน้างานทุกครั้งนะครับทีมงานจะได้กินด้วยนะฮะก็คือ ก็เหมือนส่งให้ทีมงานนั่นแหละนะทุกท่านผมก็จะไปหน้างานตลอดเนาะ นะแล้วก็แจกจ่ายให้กับเด็กๆในหมู่บ้านนะฮะได้ทานกันเนาะ นะครับ ลูกหลานถ้าเห็นคลิปนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าก็มาขอขนมได้นะเดี๋ยวจะแบ่งปัน ให้นะฮะ เนาะมาเอาขนมไปกินได้ ก่อนไปโรงเรียนนะ
เธอกินอันนี้ก่อนเดี๋ยวถูอันนี้มันดันไม่ได้นี่มันติด
อืมรู้อยู่นี่ไงมันไปแล้วนี่ นะก็ เป็น ข่าวดีก่อนเข้านอนเนาะ นะเป็นข่าวดีก่อนเข้านอนนะฮะ ขนมนะท่านผู้ชม อร่อยเลย นะเดี๋ยวก็เอาไว้ให้ทีมงานได้ทานด้วยนะ เอาไปหน้างานนั่นแหละนะทุกท่าน นะพรุ่งนี้พี่บ่าวก็น่าจะมาทดลอง
อันนี้หอมมากเลย
นะ พี่บ่าวก็มาเช็คของพรุ่งนี้ ไส้เผือกอร่อย
ซื้อให้เราก่อนเราจะปิดละ เราจะกินไหม
เพราะ เขาอิ่มข้าวอยู่ โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ